เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ครับ คลิปนี้จัดให้ตามคำขอเหมือนเดิม รอบนี้เป็นการรวม list เกมมือถือแบบพรีเมียม EP ที่ 2 มาแบบซื้อครั้งเดียวจบที่คัดมาแล้วคุ้มเล่นเพลินงานดี ไม่มี Pay-to-Win มากวนใจ ไม่ต้องเติมเงินกันบ่อยๆละ ทั้งหมด 10 อันดับเกมจะมีเกมอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ก่อนจะไปดูในคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่เกมแรกกันก่อนเลยครับกับเกม Balatro ถ้าใครที่ยังไม่รู้จักเกมนี้ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาครับ เพราะว่าคว้ารางวัลเกมมือถือ of the Year มาแล้ว กับเกมแนว roguelite ผสมไพ่โป๊กเกอร์ที่สายดูดเวลาต้องมาลองกันให้ได้เลยล่ะ เราต้องทำแต้มให้ดีที่สุดเพื่อชนะคะแนนเป้าหมาย จุดเด่นคือระบบการอัปเกรดแบบสุ่มทำให้แต่ละรอบไม่ซ้ำเล่นกันได้ไม่ยาก แม้คนไม่มีพื้นฐานก็เล่นได้ สเปคเบาหวิวไม่หนักเครื่อง กราฟิกเรียบๆแต่ว่าสีสันนั้นจัดจ้าน บอกเลยว่าถ้าคุณกำลังเบื่อเกมกราฟิกหนักๆหาเกมเล่นเพลินแบบซื้อครั้งเดียวจบต้องมีติดเครื่องกันไว้แล้วครับ เกมต่อไป Clash Land 2 นี่คือเกมไซไฟผสมเอาชีวิตรอดในโลกต่างดาวจาก IP ดังที่กวาดรางวัลมาแล้วมากมายเช่นกัน ต้องบอกเลยว่าภาคนี้ครับกลับมาเจ๋งกว่าเดิม พร้อมการผจญภัยในดินแดนใหม่ให้เราสำรวจกัน ภายในเกมเราจะได้รับบทเป็นนักส่งของอวกาศที่หลุดเข้าไปยังดวงดาวสุดเพี้ยน ภารกิจเอาตัวรอดจึงเริ่มต้นขึ้น โดยมีเป้าหมายเพื่อหนีออกมาจากที่แห่งนี้ให้ได้ รูปแบบ gameplay จัดกันมาครบทั้งการออกสำรวจเก็บเกี่ยวทรัพยากร craft ของรวมไปถึงสร้างบ้านเพื่อเอาชีวิตรอดนั่นเองพ่วงไปด้วยการทำฟาร์มตกปลาสามารถตามหาไข่ประหลาดมาฟูมฟักจนกลายเป็นคู่หูกันได้ด้วย ภาคนี้ gameplay อัปเกรดให้สนุกขึ้นสวยขึ้น แต่ก็ยังคงมีสไตล์เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองครับ มากันกับเกม Stardew Valley เกมทำฟาร์มยอดฮิตที่เปิดให้เล่นกันมาอย่างยาวนานครับ และก็แทบจะไม่มีเกมไหนเลยที่ล้มเกมนี้ไปได้ง่าย และในปี 2025 นี้ Stardew Valley ก็ยังคงเป็นเกมทำฟาร์มใช้ชีวิตเบอร์ต้นๆของโลก แถมยังเป็นการซื้อแบบครั้งเดียวจบไม่ต้องไล่เติมเงินกันบ่อยๆ มีทั้งการทำฟาร์มจีบสาวต่อสู้กับ monster สำรวจโลกกันได้แบบชิลๆ เกมนี้ทำกันได้ทั้งหมดในเวอร์ชันมือถือเพิ่มระบบ auto ไม่ต้องกดกันเยอะจนเมื่อยนิ้ว สามารถทำงานต่างๆ ภายในฟาร์มได้ง่ายมากยิ่งขึ้น งานภาพกราฟิกยังคงเป็นแบบสไตล์ pixel art โทนละมุนทั้งในฟาร์มป่าเขาหมู่บ้าน และก็งานเทศกาลต่างๆ ใครที่ชอบเกมออฟไลน์ครับ จ่ายครั้งเดียวจบ เล่นยาวๆ ไม่มีเบื่อเกมนี้แนะนำว่าต้องไปลองด้วยตัวเองครับ มากันที่เกม Wreckfest เกมเมอร์สายซิ่งที่อยากได้อะไรมากกว่าความเร็วครับ ต้องมาลองกันเลยแถมลดราคาบ่อยกันอีกด้วย นี่คือเกมมือถือ Racing ที่อัดแน่นคุณภาพกราฟิกมาแบบจัดเต็มสวยคม บวกระบบการเล่นที่สามารถปรับแต่งรถได้อิสระขั้นสุด ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์กลไกระบบช่วงล่าง ปรับจูนความแรงความแกร่งกันได้เพียบ แต่ถ้าใครที่เบื่อการขับรถเดิมๆนะ เกมนี้ครับมีโหมดแต่งรถเสริมโหดมาเอาไว้บดขยี้คู่แข่งกันได้ด้วย เล่นมันมากๆ ผมเคยได้เกมนี้ครับมาในราคาที่มันลดเหลือเพียงแค่ 19 บาทเท่านั้นนะ บอกได้เลยว่าอย่างสุดแหละครับ ต่อกันที่เกม Real Flight Simulator เกมมือถือแนว Simulator ครับ จำลองการขับเครื่องบินที่ว่ากันว่าสมจริงที่สุดอีกหนึ่งเวอร์ชั่นของมือถือ ภายในเกมเราจะได้เล่นเป็นนักบินที่ต้องควบคุมเครื่องบินโดยสารลำเลียงทั้งผู้คนสัมภาระออกเดินทางทั่วโลก ตัวเกมจะมาแบบสมจริงหลายแบบเลย เช่นระบบของการขับขี่ การนำเครื่องบินขึ้นหรือลง น้ำหนัก และก็การใช้เชื้อเพลิง มีทางด้านของการคำนวณเวลาเที่ยวบินสภาพอากาศไปจนถึงของทิศทางลมกันด้วย เก็บ detail กันมาครบ จัดเป็นเกมเฉพาะทางจริงๆครับ เน้นเล่นเรื่อยๆ ไม่มี action อะไรให้เยอะนะ บอกไว้ก่อน แต่ถ้าคุณชอบเกมที่มอบประสบการณ์บรรยากาศชมวิวเพลินๆครับ ให้ความรู้สึกเหมือนได้นั่งเครื่องบินเดินทางข้ามประเทศยังไงอย่างนั้น เกมนี้น่าสนใจมากๆครับ มากันกับเกม Don't Starve Pocket Edition นี่คือเกมเอาชีวิตรอดสุดอินดี้ที่โหดจริงไม่ใช่แค่ชื่อ เริ่มต้นจากตัวเปล่าไม่มีอาวุธ ไม่มีคำอธิบาย มีแค่ธรรมชาติสุดโหดกับคำถามในหัวว่าเราจะอยู่รอดยังไงดีวะ เกมนี้เน้นลองผิดลองถูกว่าควรเก็บอะไรใช้ก่อน จะสร้างเตาไฟยังไง หาของกินที่ไหน หรือจะนอนตรงไหนดี ถ้าคุณชื่นชอบความท้าทายบอกเลยว่าโคตรสนุก เพราะว่าเราต้องจัดการทุกอย่างทั้งความหิวสมองและก็พลังชีวิตฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ทุกอย่างส่งผลต่อชีวิตกันแทบทั้งสิ้น แต่ว่าข้อดีครับเกมนี้ซื้อครั้งเดียวจบ ไม่เน้นการเติมเงินบ่อยๆ ไม่มี skin สุ่มกาชาปองหรือร้านค้าอะไรมาหลอกให้เราเสียตังค์งานภาพกราฟิกเป็นสไตล์การ์ตูน dark dark ใครที่ชอบเกมเอาชีวิตรอดที่เน้นลองเองลุยเอง นี่เป็นอีกหนึ่งเกมคุณภาพที่ต้องมีติดเครื่องกันไว้ครับ มากันกับเกม Company of Hero เกมวางแผนสงครามสุดคลาสสิกที่ถูกย่อส่วนมาไว้บนมือถือแบบจัดเต็มไม่มีกัก เราจะได้สวมบทเป็นผู้บัญชาการกองทัพ จัดการกองกำลังออกสู้ศึกกับอีกฝั่งแบบจริงจัง unit ในเกมนั้นมีให้เลือกใช้กันเพียบครับ ทั้งทหารราบ รถถัง หน่วยพิเศษ จัดทีมกันได้ตามแผนการรบของเราเลย ตัวเกมนั้น port มาจากเวอร์ชัน PC ครับ โดยยังคงโหมดแคมเปญและเนื้อหาส่วนเสริมกันมาครบ แถมยังปรับ UI ให้เหมาะกับการเล่นบนมือถือมากยิ่งขึ้น บรรยากาศสงครามในเกมทำออกมาได้ดุเดือดครับ เช่นเสียงระเบิด เสียงปืน เอฟเฟกต์ต่างๆ ช่วยเพิ่มความมันได้แบบเต็มอารมณ์ถ้าชอบเกมสงครามที่ต้องคิดวางแผนจริงจัง ไม่เน้นแอคชั่นเพียงอย่างเดียว เกมนี้คือของดี ซื้อครั้งเดียวจบ ไม่มีเติมเงิน ไม่มีรายเดือน เล่นกันได้แบบยาวๆครับ เกมต่อไป Mill Dash เกมนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากเล่นเกมเพลินๆ ไม่เครียด ไม่ต้องวางแผนกันเยอะ แค่จับจังหวะให้ดีแล้วกดให้ตรง beat Mill Dash เป็นเกมแนวดนตรีที่ผสมความแอคชั่น เราจะได้บังคับตัวละครสาวสุด cute วิ่งตีศัตรูตามจังหวะของเพลง ใช้เพียงแค่ 2 ปุ่มเท่านั้นในการเล่น แต่ถ้าอยาก combo สวยๆ ก็ต้องใส่ความแม่นของมืออยู่เหมือนกันนะครับ ตัวเกมมีเพลงให้เลือกเล่นกันเยอะมากๆ ตั้งแต่ป๊อปใสๆไปจนถึง EDM แบบดุๆแถมทุกเพลงยังมีหลายระดับความยากให้เลือกเล่น จะชิลหรือจะเอามันๆก็ทำกันได้ทั้งหมด งานภาพกราฟิกมาสไตล์อนิเมะสีสันสดใส และที่สำคัญครับเกมนี้เล่นออฟไลน์ไม่ต้องต่อเน็ตให้วุ่นวายกันได้ด้วย ใครกำลังมองหาเกมจังหวะมันๆสนุกๆที่พกติดเครื่องไปเล่นได้ทุกที่ทุกเวลาเกมนี้คือคำตอบที่ลงตัวครับ มาต่อกันด้วยเกม Jumbo Airport Story เมื่อเห็นค่ายไคโรซอฟครับแน่นอนว่าเจ้านี้มาพร้อมกับเกมคุณภาพที่ดูดวิญญาณคนเล่นกันอีกหนึ่งเกมสำหรับ Jumbo Airport Story จะมาแนวบริหารจัดการสนามบินเหมือนอารมณ์ว่าเป็นเจ้าของกันเลยนะ จุดเด่นหลักคงเป็นงานภาพเลยนะครับ ที่ยังคงเป็นสไตล์ Pixel Art ดูเรียบง่าย แต่ว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของค่ายนี้ ในเรื่องของการบริหารนั้นจัดเต็มแน่นอน ทั้งการเช่าร้านบริหารนักท่องเที่ยว ควบคุมค่าใช้จ่ายต่างๆ การอัปเกรดของตกแต่งเพิ่มเติมบอกเลยว่าฟินกันอย่างแน่นอนละเป็นเกมสเปคต่ำเล่นออฟไลน์กันได้ หาแนวบริหารที่เน้นเพลินจนลืมเวลาไม่ควรพลาดอีกหนึ่งเกมครับ มาปิดท้ายสำหรับคลิปนี้ครับกับ Naruto Ultimate Ninja Storm นี่คือเกมมือถือ action fighting ที่จะพาเราเข้าไปร่ายคาถานารูโตะสัมผัสการต่อสู้อันดุเดือดตามแบบฉบับของนินจา ตัวเกมเป็นรูปแบบ Open World มอบอิสระในการสำรวจฉากต่างๆ พร้อมการเล่นที่ง่ายขึ้น แต่ยังคงต้นฉบับเอาไว้ได้แบบครบถ้วน ที่ชอบเลยคือการออกบู๊ของเหล่าตัวละครที่มีให้เลือกเล่นกันเพียบ และยังสามารถปรับแต่งท่าไม้ตายต่างๆ กันได้ทั้งหมด ตัวเกมไม่มีระบบเติมเงินอะไรทั้งสิ้นครับ จ่ายกันแบบครั้งเดียวจบ เล่นออฟไลน์กันได้เลย ใครเป็นแฟนนารูโตะเกมนี้คือของจริงที่ควรค่าแก่การลองครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ 10 อันดับเกมมือถือแบบซื้อครั้งเดียวจบไม่เน้น Pay-to-Win มากวนใจครับ แม้ว่าจะไม่ใช่เกมฟรี แต่คุณภาพนั้นก็อัดแน่นเกินราคาเลย และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยล่ะ EP ต่อไปยังคงมีเกมเด็ดๆ งานดีมาแนะนำกันแบบเรื่อยๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ